รางวัลประกาศเกียรติคุณที่นายสมชาย นีละไพจิตร อดีตประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิม และนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ได้รับจากหน่วยงานต่างๆ จากการทำคดีให้กับลูกความที่ด้อยโอกาส หรือผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนายสมชาย ซึ่งนางอังคณา นีละไพจิตร ภรรยาของนายสมชาย ยังคงจัดวางทุกอย่างไว้อย่างเป็นระเบียบ เหมือนเมื่อครั้งที่นายสมชายยังอยู่เช่นเดียวกับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ยังคงเก็บไว้ในสภาพเดิม แม้ว่าวันนี้นายสมชายจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นานกว่า 9 ปีแล้วก็ตาม นายสมชาย นีละไพจิตรหายตัวไปอย่างลึกลับ ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2547 หลังจากที่เขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถชน ก่อนลักพาตัวขึ้นรถจากถนนรามคำแหง ใกล้สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากตำรวจพบเพียงรถของนายสมชาย ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ที่สถานีขนส่งหมอชิด มูลเหตุจากการหายตัวไป ถูกพุ่งเป้าไปที่การออกมาเปิดเผย เรื่องการทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจจับกุมในคดีปล้นปืน ที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อให้รับสารภาพ ซึ่งนายสมชายได้ทำหนังสือร้องเรียนเรื่องกลุ่มตำรวจที่เกี่ยวข้อง และยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ส่งตัวผู้ต้องหาไปควบคุมที่เรือนจำแทน
ในทางการสอบสวนนะคะ และส่วนในของครอบครัวที่เชื่อมั่นก็คือคงเป็นเรื่องของการทำงานของคุณสมชายเอง ที่ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงนะคะ ในเรื่องของการจับกลุ่มผู้ต้องหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็มีการซ้อมทรมานให้รับสารภาพนะคะ แล้วก็คุณสมชายก็ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 11 มีนานะคะ
หลังเกิดเหตุนางอังคณาได้ไปแจ้งความและร้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งต่อมาได้มีการจับกุมตำรวจ 5 นาย ที่ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายสมชาย คือพันตำรวจตรีเงินทองสุข อดีตสารวัตรกอรมน ช่วยราชการกองปราบปราม พันตำรวจโทสินชัย นิ่มปุญญกำพงศ์อดีตพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4 กองปราบปรามจ่าสิบตำรวจชัยเวงพาด้วง อดีตผู้บังคับหมู่งานสืบสวนแผนก 4 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 10 ตำรวจรันดรสิทธิเขต อดีตเจ้าหน้าที่ธุรการกองกำกับการ 4 กองปราบปราม และพันตำรวจโทชัดชัยเลี่ยมสงวน อดีตรองผู้กำกับการ 3 กองปราบปราม หรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นพันตำรวจเอกณพันวุฒิเลี่ยมสงวน ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิด และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใด โดยใช้กำลังประทุษร้าย แต่ไม่มีการตั้งข้อหาฆาตกรรม เนื่องจากไม่พบศพ หรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่านายสมชายเสียชีวิต ตำรวจทั้ง 5 นายปฏิเสธที่จะให้การในชั้นสอบสวน และไม่อนุญาตให้มีการตรวจ DNA
ความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ทำให้ไม่มีวัตถุพยานที่จะเชื่อมโยงไปยังผู้ต้องหาทั้ง 5 คน
โดยจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธ
และเมื่อคดีขึ้นสู่ชั้นศาล
ต่อมาศาลอาญามีคำพิพากษาจำคุกพันตำรวจโทเงินจำเลยที่
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่ได้ถูกนำมาขึ้นให้การ
1 เป็นเวลา 3 ปีโดยไม่รอ
โดยศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาจำคุกพันตำรวจตรีเงินเป็นเวลา 3 ปี แต่ให้ยกฟ้องจำเลยอื่น ขณะที่ศาลอุทธรณ์มีความเห็นต่างว่าคดียังมีข้อสงสัย จึงพิพากษาให้ยกประโยชน์ให้จำเลย ยกฟ้องตำรวจทั้ง 5 นาย
คำให้การของพยานในศาลเองนะคะ ซึ่งพยานบอกว่า เห็น คนกลุ่มหนึ่งยืนคุยกันอยู่ที่หน้ากองบังคับการปราบปรามนะคะ แล้วก็เข้าไปถามว่าจะ ไปไหนไปทำอะไร ก็ได้รับคำตอบว่าจะไปอุ้มทนายโจรนะคะ ตำรวจคนนี้เนี่ยก็เลยไปเล่าให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บังคับการปราบปรามฟังนะคะ แต่ว่า ปรากฏว่าในศาลเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ สอบพันตำรวจเอกทวี หรือไม่ได้สอบ ตำรวจคนที่ไปให้ข้อมูลกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ว่ามีเรื่องแบบนี้จริง พันตำรวจเอกทวีรับรู้ตั้งแต่แรกว่าจะมีการไปอุ้มทนายแล้ว ทำอย่างไรดำเนินการอย่างไร ได้ ห้ามไหมหรือว่ายังไงนะคะ หลายๆเรื่องตรงนี้มันหลุดออกไปนะคะ แล้วพอไปถึงศาลเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้ศาลเชื่อถือได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
นางอังคณายอมรับว่าทุกวันนี้เธอและลูกๆเชื่อว่านายสมชายเสียชีวิต และถูกผู้ที่อุ้มตัวไปทำลายศพและหลักฐานไปหมดแล้ว แม้ว่าจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจำนวน 7,500,000 บาท โดยถูกจัดให้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่นางอังคณายอมรับว่าเงินจำนวนนี้ไม่สามารถทดแทนกับสิ่งที่ครอบครัวของเธอต้องเสียไป
เรื่องของการอุ้มหายไปเนี่ย มันแย่ตรงที่แบบว่ามันไม่มีกระทั่งหลุมศพให้เราเห็นนะคะ ไม่มีกระทั่งหลุมศพให้เราเห็นว่ายังเขาจากไปยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่มีอะไรเลยแบบนี้ก็เลย ค่ะ มันก็ค่อนข้างเป็น มันก็เป็นอะไรที่ยังค้างคาใจอยู่ สิ่งเดียวที่ยึดมั่นถือมั่นมาตลอดคือเราไม่ได้ทำผิด แล้วก็เรามีสิทธิในการที่จะหาความเป็นธรรมอยู่อะไรเงี้ย โดยในขณะที่รัฐเองเนี่ยมีหน้าที่ในการที่ต้องอำนวยความยุติธรรมอะค่ะ ตรงนี้ก็ถือไว้เสมอเลยว่ามันเป็นสิทธิที่จะต้อง มันเป็นสิทธิของชอบธรรมและเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ
ซึ่งเธอยืนยันที่จะต่อสู้คดีจนถึงที่สุด เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับนายสมชาย และให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด มารับโทษตามกฎหมาย โดยขณะนี้คดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาชั้นศาลฎีกา ส่วนความคืบหน้าในส่วนของการสืบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่บรรจุคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษแล้ว กลับไม่มีความคืบหน้าของคดีเลย นางอังคณาและครอบครัวยังคงหวังว่าคดีการหายตัวไปของนายสมชาย จะเป็นบทเรียนให้กับครอบครัวของเหยื่อที่เป็นผู้สูญเสียเช่นเดียวกัน วิทิตชอบขุนทศถ่ายภาพ darin หวัฒนกุล TNN 24 รายงาน
คนนึงนี่ใครอะคะ มีรางวัลหรือมีอะไรที่คุณสมชายเขาแบบ